ออกจากบ้านสักที
ฮะ
วันนี้มาทำอะไรหลิน
วันนี้นะคะหลินพาพี่โบมาเปิดถุงสุ่มนะถึงหน้าร้านเลย
หยุดก่อนพามาเสียเงิน
ก็ใช่ไง
ไม่ได้แบบเออพามาแบบเดินช็อปนู่นช็อปนี่ไม่
ช็อปเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่พามาเสียแพงๆก่อน
อ๋ออ่าวันนี้อะไรครับน้องหลินนำเสนอค่ะวันนี้น้องหลินเป็นคนนำเสนอนะคะ
นี่เลยพี่โบตอนนี้เราอยู่ที่ Megaplaza สะพานเหล็กนะแล้วหลินอ่ะมาเจอร้านหนึ่งเขามีตัวนี้ถุงสุ่ม อย่างนี้เลยฮะซึ่งอันนี้เห็น number ตรงนี้ไหม number ตรงนี้คือจริงๆอ่ะเราอ่ะไม่สามารถเลือกถุงได้เลยนะเขาอ่ะต้องให้จับก่อน
เอ้าเลือกไม่ได้ด้วยจับอีกต่างหากคือวิธีการง่ายๆต้องจับฉลากก่อนแล้วจะมีเลขลานแล้วก็หยิบตามถุงเลขอ่า
ก็จะประมาณนี้
อย่างนี้ดีกว่าเข้าไปข้างใน
ถุงละถุงละเท่าไหร่
ถุงละหกร้อยบาทครับ
หกร้อยบาทเอง
เอกร้อยบาทเอง
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะคุ้มค่าแค่ไหนเข้าไปข้างในกันค่ะ
ไปเข้าไปเลย นี่นี่สิ่งแรกเลยครับเรามาถึงก็บอกเขาไปครับว่าเราซื้อสี่ถุงครับ
ถุงละเท่าไหร่นะคะ
หกร้อยเหรียญเอาป่ะสิบถุงหกพันจบจบไป
ใจเย็นๆเอาสี่ถุง
เอากี่ถุงก่อน เอางี้ถ้าสี่ถุงไม่ซ้ำเราซื้อเพิ่ม
โอเค
อ่ะเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนมา
ฉันรวยอะ
อ่ะจ่ายเงินเสร็จแล้วไงต่อครับขั้นตอน มาพี่หยิบคนสองใบก่อน เหรียญสองใบคนละครึ่งอ่ะ
มาของหลินบ้าง โอเค
อ่ะใบที่หนึ่งของพี่โบได้ถุงหมายเลขสิบแปด ใบที่สอง <laughs> เลขหนึ่ง
อ่ะของหลินบ้างนะฮะของหลินหนึ่งสองสาม โป๊ะยี่สิบสี่ แล้วก็โป๊ะอ้าวมีหนึ่งก็ต้องมีสอง ยี่สิบสี่กับสองนะคะสองเบอร์นี้
อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดดูเอาได้กันมาแล้วเปิดกันเลยตรงนี้แหละนี่ให้เขาเห็นเห็นเลยไงว่าของเป็นยังไงเดี๋ยวหาว่าแบบเฮ้ยเรามีการต้องการเตรียมถุงแรกนะครับถุงหมายเลขสิบแปดดราก้อนบอลอ่ะ หุ่นหมายเลขสิบแปด
ทำไม อ๋อสิบแปด number สิบแปดมันเกี่ยวข้องเลย
เอาก็หุ่นไงหุ่นไงหุ่นหมายเลข
มาเปิดเลยพี่โบมา
เฮ้ยตุ้มตุ้มอ่ะ
ว้า ว เฮ้ยมันได้
โอ
สามก้ล่องเลยเหรอ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่มีเบา
เฮ้ยคุ้มว่ะ
เฮ้ยอันนี้มัน กาชาปองไอหนังผีอะที่มันมีรวมเรื่องผีเรื่องหลอน
เฮ้ย นี่ตอนนี้อันนี้หนึ่งถุงนะเอาออกหมดแล้วนะอ่ะดูหมดแล้วตอนนี้หมดหมดเกลี้ยงนะไม่มี มีสามตัว
เฮ้ยเรื่องหลอนสยองขวัญ นะ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
อันนี้คือสุ่มหนึ่งแล้วก็มีสุ่มสองสุ่มสองก็คือคุณจะต้องแกะอีกว่าคุณจะได้
อู้
secret จากข้างในหรือเปล่า
อ่าโอ้โหนี่หกร้อยบาทได้สามตัว
สามตัวเพราะปกติกล่องละขั้นต่ำก็สามร้อยแปดสิบแล้วนะ
อ่ะพี่โบเปิดเลย
สามร้อยห้าสิบสามร้อยแปดสิบ
อันนั้นมันมีตัวฉีกแต่ถ้าถนอมกล่องเขาจะใช้คัตเตอร์กรีดนะแต่เราเถื่อนสิครับจะรออะไร
เถื่อสิครับรออะไรด้วย เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ได้ตอนไหนเรื่องเล่าสยองขวัญนะพี่โบได้ดูวัน
เอ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อุ้ยอันนี้มันโหตามหน้ากล่องเลยว่ะพี่โบ
โอ้มี ตามหน้ากล่องเลย เฮ้ยเจ๋งว่ะ
จำไม่ได้ตอนนี้
อ๋อนี่ไงแล้วเดี๋ยวเอามาประกอบอ่ะเดี๋ยวตอนดูท้ายคลิปเดี๋ยวมาดูอ่ะพี่ตัวแรกได้ตัวนี้นะกล่องที่สองอ่ะของพี่โบก่อน อ่ะ ไม่ได้เปลี่ยนนะแบบเหมือนเดิมทุกอย่าง อือหือ
เหนียวหนึบหนับมาก
เหนียวนึบหนับ เฮ้ยโอ้โหมีซองอีก
อันนี้คือบราวน์ใช่ไหม
เฮ้ยเห็นหน้าแล้วอ่ะ
อ่ะอ่ะ
เห็นหน้าแล้วน่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่อยากดูรูปอ่ะอยากแกะล้วน
กล่องกล่องสุ่มน้องอะไรอ่ะ แกะเลยแกะเลย เฮ้ย
เฮ้ย
น่ารักเออน้องน้องมีหน้าน้องเปลี่ยนหน้าได้
อ๋อ เปลี่ยนหน้าได้เปลี่ยนได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่น้องใส่หน้าอ๋อมันเป็นหน้ากาก
อ๋อใส่หน้ากาก
หน้ากากยิ้ม
อ่า
แต่แต่จริงๆฉันเบื่อ <laughs> เดี๋ยว
ฉันเบื่อ
ทำไมมัน dark อย่างนี้วะกล่องกล่องสุ่มพี่โบ้มันดู
มันดูมัน
dark dark ไงไม่รู้อะ
ทำไมมันดูแบบเอ๊ะใส่หน้ากากยิ้มแต่ออกมาเออเซ็งเออเข้าใจ
ไม่ต้องห่วงพี่โบเรายังมีกล่องสุ่มที่แสนสดใสอยู่นั่นก็คือน้องบราวจากไล่
มันดู ไล่อยากได้กบ
มันก็จะมีแซลลี่มีนู่นมีนี่มีนั่น
ไม่ต้องพูดเอากบ พี่อะชอบเนี่ย
หลินอยากได้อ่า ตัวผู้หญิงมันชื่ออะไรนะที่เป็นกระต่ายผู้หญิงอะ โคนี่เออ
คนนี้พี่เอากบ
อยากได้โคนี่
ทำไมตอนนี้เรามันดูมันวุ่นวายนะแกะนู่นกัน
เปิดเลยค่ะผม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
โคนี่โคนี่ก็จบจบไป
เฮ้ยมีสมุดเหรียญนี่สมุดสมุด
เอ้ยน้องต้องเป็นน้องรักกัน <laughs> แซลลี่ปะ
ซัลลี่
เป็ด อืม น่ารัก
ซัลลี่ครับนี่
เฮ้ยตัวนี้หลินชอบเหมือนกันนะจริงๆหลิน
โอ้ย
ในไลน์ตอนเวลาคุยกับพี่โบหลินก็จะชอบแบบว่าใส่พวกนี้ไป
เอา อ่ะมาของพี่โบจบแล้วสามตัวแรกถุงหมายเลขสิบแต่เลขอะไรนะครับของเลนยี่สิบสี่
ยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบสี่โอเคมาเปิดหนึ่งสองสามอืมโอ้โห
เหมือนเปียบเลย
เป๊ะมาก
เป๊ะเลยค่ะมาแล้วครับมาเลยนี่อย่างที่หนึ่ง
อ่าอันที่สองจะเป๊ะป่ะ
เป๊ะ พี่เชื่อยังว่าเรา
<laughs> สยองขวัญ
ไม่ไม่เราเชื่อยังว่าเราซื้อแค่สี่ถุงพอ เอางี้ถ้าสี่ถุงไม่ซ้ำเราซื้อเพิ่ม
มาหนึ่งสองสามโป๊ะอุ้ยอันนี้น่ารัก
เอ้ยอันนี้ไม่เหมือนนี่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
เฮ้ยอันนี้น้องน้องกระตุยน้องกระตุยที่แบบว่าเป็นเทพนิยายเรื่องเล่าสยองขวัญหลินอยากได้ผู้หญิงที่มันเป็นแบบว่าหน้าแฉกออกมา อ่ะหลินจะเปิดแบบว่าทนุถนอมนะคะ
ทนุถนอมของแกแกฉีกไปแล้ว
ผีตาโบผีตาขาว
อู้
นี่
อ่ะเปิดกล่องเลยหลินอันนี้สยองขวัญละ
เอาหมีที่แบบได้ซ้ำตามพี่โบว่ามันจะซ้ำกันอีกไหมถ้าเกิดพวกเราเปิดเฮ้ยพี่โบพี่โบพี่โบ
กุ๊บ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 
ได้กบให้พี่โบ
นี่ อันนี้อยากได้
เอาพี่โบไปเลยอันนี้หลินให้
เออโอเควางไว้ก่อนอ่ะเหลือสุดท้ายที่ไม่เหมือนใครมา
สุดท้ายอันนี้จะเป็นกระตุยเทพนิยายนะฮะ
อ่ามากระตุยกระตุยมา
อันนี้ด้านข้างก็จะมีแบบแบบเยอะเหลือเกิน
อ่า
นะฮะ
อันนี้ไม่ซ้ำใครนะอันนี้ยังไม่ซ้ำ
อันนี้ไม่ซ้ำอันนี้ไม่ซ้ำ
เป็นเป็นเป็น
เฮ้ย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 
เฮ้ย
The Game
เหมือนเหมือน Star Wars อะอะไรนะ
มันบอกว่า The Game of Go อ่ะ
เออเจ้าหญิงเลอาเลยหน้าเหมือนเจ้าหญิงเลอามากกว่าอ่ะมาเราไปถุงต่อไปดีกว่า
เฮ้ยน่ารักคุยเห็นกางเกงในน้องด้วย อ่ะต่อไปของพี่โบบ้างของพี่โบเป็นเบอร์หนึ่ง
อ่ะเบอร์หนึ่งเลย มาสลับ
อ่ะนี่ค่ะถุงเขียวหลินคิดว่าน่าจะแบบว่าแซ่บๆอะ อะไรวะหน้าอย่างงี้
เจ็ดแม่เหมือนเปียบเลย
ปึ๊บ เอ้ยเอาออกมาก่อนว่าเราได้อะไร พีคแล้ว เปลี่ยนกล่องได้ไหมคะ
ข้างในอาจไม่เหมือนก็ได้
เป๊ะเลย
สุ่มในสุ่มสุ่มในสุ่ม
โอ้ พี่โบจะมีแบบนี้ครบทุกทุกแบบ
อ๋ออ๋ออันนี้ไม่เหมือนใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ อันนี้สุดท้ายอันนี้สุดท้ายอันนี้สุดท้าย
อันนี้ตอนนี้หลินชอบมากเลยนี่
อ่าขออนุญาตนะครับมา
สวย
มา
ต้องต้องครบนะเว้ย
กูว่าไม่ซ้ำละดีใจจัง
ไม่จำแล้วโอ้โหหน้าตาโคตรน่ากลัว <laughs> มาต่อ
อยากได้แล้วนะ
อ่ะโคนี่
โคนี่นะโคนี่จะมี
โคนี่
มีสองตัวช่วยน้องหลินหน่อย โอ้ย
เอ้ยหลินยังให้พี่โบได้คนเอ่อได้กบแล้วพี่โบต้องให้หลินได้โคนี่ว่ะ น้องแมว
เฮ้อ มา
มีโต๊ะด้วยนะอ่ะให้โต๊ะไป
มีวางไว้ลองวางดอกไม้ไปมาอีกกล่องสุดท้ายมานี่กล่องสุดท้ายนะครับนี่
ใช่น้องแมว น้องเป็นควีน แบบจักรต่างๆแล้วมีหลายแบบ
เปิด เข็มกลัด
อ๋อเป็นเข็มกลัดเราก็ว่าอยู่ทำไมกล่องมันเล็กๆ
เนี่ย
เพราะมันน้องเป็นเข็มกลัด
นี่ไงเวลาแกะออกมาปุ๊บ เนี่ย ไอ้นะครับ
ตัวประตูจะเปิดได้ด้วย
เฮ้ยประตูเปิดได้เหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บก่อนตรงนี้คนขายบอกว่าประตูเปิดได้ครับ
อ่ะลองเปิด ฮะ
เหมือนโดราเอมอนอ่ะ
ประตูไปทุกหนทุกแห่ง
เปิดดูนะครับช้าๆนะครับช้าๆเราจะเปิดประตู เปิดฝั่งไหนวะ อย่างอ๋อ
มันก็มันก็เหมือนเดิม มันก็แค่มีกรอบกับไม่มีกรอบ
ประตูเปิดได้
มันดูมีอะไรไงให้ดูมีอะไร
ประตูเปิดได้หนึ่งสองสาม มหัศจรรย์มากเลยอาริแดนมหัศจรรย์ ไปอีกส่งถุงนึงอะ ทำใจแล้ว
เครียดละ
มาประตูเปิดได้นะเราอย่าลืมนะอย่าลืมตะคริปตอนหน้า
ขอ มันน่าหลินว่าน่าจะไม่รอด
ถ้าเปิดมาปุ๊บมีตัวนี้เดี๋ยวพี่บอกเลยประตูเปิดได้
หนึ่งสองสามเอ้ย
นั่นไงประตูเปิดได้ เย็ดแก้ประตูเปิดได้
เอาประตูเปิดได้ก่อนเลยมา
มาเปิดประตูก่อนเลยมา
มาประตูเปิดได้ประตูเปิดได้อย่าได้ เออ
เอ้
อุ้ยอุ้ยมี glitter ด้วย
ยลายใหม่ลายใหม่โอ้โหอันนี้ต้องเปิดได้เปิดเปิดเปิดเดี๋ยวพี่เปิดเอง
โอ้โห
โอ้โหอันนี้ไฮไลท์เลยประตูเปิดได้ค่ะ
ประตูเปิดได้
หนึ่งสองสามเปิดเป็นอีกอันหนึ่งอือหือ
โอ้โห โลกใหม่สวยงาม
หนึ่งสองสามเออประตูเปิดได้
โอ้โห new world
อืม
โอ้โห
โอ้โห
มาเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้ดูว่ามันมีหรือไม่มี
โอ้โห เอาเอาเอาเลยเหมือนเหมือนกันเลยมาเอาผีก่อนเลย
พร้อมพร้อมกันเลยนะ
อ่าครบเลย
จะเอาไปตั้งบนหัวเตียงพี่โบพี่โบจะได้หลับฝันดี
ถ้าถ้าไม่ซ้ำผีกูจะซื้ออีกสองถุงคาดหวังว่าไม่ซ้ำ เจ๊ไม่ซ้ำว่ะ เอาอีกสองถุงไหม
หุย พี่โบถ้าเกิดสูงที่สองมันน่าจะซ้ำแหละ
โอ้โหเฮ้ยเจ๋งว่ะ
โหมี story หมดเลยวะ
มาหลินเราไปกันต่อ
โอ้ยโคนี่ลูกต้องมา หนึ่งสองสามโป๊ะโคนี่โคนี่แพนด้าอีกโอ้ยแพนด้า
แพนด้า
แพนด้านอน
แพนด้าเอาสักกล่องไหมหลินจะแบบแบบจะได้ผีครบไหม
มีแบบนี้ด้วย ใจเย็นพี่โบ
ใจเย็น
ถ้าเกิดมันซ้ำขึ้นมาเราจะเฟลหนักวันนี้
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า มาเล่นการสนุกแต่ว่าอย่างที่บอกว่าสินค้าเนี่ยเฮ้ยมันมีมูลค่านะเว้ยไม่ใช่แบบว่าไอ้ที่สามกล่องแล้วมันไม่มีอะไรนะอันนี้ต้องย้ำอีกทีนะ
มันได้มันได้
คือ มันของมันมีมูลค่าทุกชิ้นเพียงแต่ว่าอ่าเขามาทำให้เหมือนกับว่าให้เราสุ่มกันสนุกสนุกนะอย่าคิดมากนะโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับตอนหน้าไปมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ